I'm a good student.
I'm a good student.
มาดูคำถามข้อนี้กันค่ะ คำถามก็คือ K I N D A อ่านว่าอย่างไรคะอาจารย์อดัม บางคนก็อ่านว่า Kinda บางคนก็อ่านว่า Kinda อะไรถูกกันแน่คะ
อันที่สองนะครับ kinda kinda เพราะว่าคำนี้ย่อมาจากสองคำคือ kind นอดอ kind แล้วก็ of of ไม่ใช่ off นะฮะ เป็น of
Of
kind of ซึ่งมีสองความหมายนะครับ kind of อาจจะเป็นประเภทนะฮะ
ค่ะ
สองอาจจะแปลว่าค่อนข้างหรือเหมือนคำว่านิดนึงนะฮะเช่น
อืม
it's uh, kinda hot in here kind of กลายเป็น kinda it's kinda hot in here ร้อนนิดนึงนะครับ ไม่ร้อนมากหรือว่าค่อนข้างร้อนนะครับ ก็คือ
ค่ะ
kinda hot หรือ kinda cold หรือผมว่ามันมันเหมือนคำว่านิดนึงมากกว่าค่อนข้างนะครับ แต่ว่าซูจิงก็มาชี้ทางนี้นะครับ ก็รู้สึกว่า she's kinda weird โอเค
He is kind of weird.
she's kinda weird นะฮะ หรือมันค่อนข้างน่าเบื่อหรือว่ามันน่าเบื่อนิดนึง it's kinda boring อาดามว่าถ้าเอ่อใช้คำว่า
ค่ะ
a little
อือฮึ
แทน kinda มันจะมีความหมายเดียวกันก็คือ it's a little boring it's a little freaky it's a little weird ก็คือ
ค่ะ
it's kind of it's kind of
อืม
หรือถ้าความหมายแรกนะครับก็คือประเภทนะครับ เช่น what kind of music do you like
อื ม
นะฮะชอบดนตรีแนวไหนนะครับ what kind of เชื่อมเสียงแบบนี้หรือว่าสั้นที่สุดคือ
ค่ะ
kinda ไม่ถามมาดามบ้างนะฮะ
What kind of person are you?
โอ้ เป็นคนประเภทไหนนะฮะ I'm a nice person หรือ I'm a kind person นี่นะฮะ
I'm a kind of kind person.
<laughs> kinda kind ก็ได้นะฮะ เพราะว่าคือถ้าแบบใจดีนิดเดียวนะฮะ ไม่มากนะฮะ
<laughs> อ้าว
แต่นิดเดียวนะฮะ ก็คือ I'm kinda a kind person เพราะว่าถ้า kind ไม่ได้ตามด้วย of มันแปลว่าใจดีนะฮะ
อืม
ยังไงก็ถ้าเป็น kind เดียวๆนะฮะ นั่นแหละคือใจดีนะครับ She's a very kind person.
ค่ะ
He's a very kind person หรือใช้คำว่า nice แทนได้ He's a very nice person.
อืม
She's not a very nice person ไม่ค่อยใจดีเท่าไหร่นะฮะ ไม่ได้พูดถึงใครโดยเฉพาะนะ แต่จะแบบ
แต่ก็หันมาทางกวักกวัก <laughs> นี่แบบว่าเต็มที่เลยนะคะ
<laughs> ใช่ <laughs> หรืออาจจะใช้เป็นแบบว่าเอ่อค่อนข้างที่จะอยากอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะ หรือว่า
อืม
อยากทำอย่างนี้นิดนึงฮะ I want I kind of wanna go to a movie tonight นะฮะ
อื ม ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปดีไหม แต่ก็เออรู้สึกเหมือนแบบ
ใช่
อยากนิดนิด
I kind of want to go, but I'm not sure if I want to yet.
อืม
Let's let's talk it over. What do you think?
อ่า
Do you want to go?
I also kind of wanna go.
Okay, ค่อนข้างอยากไปนะครับ แต่ยังไม่แน่ใจนะครับ
อืม
มันค่อนข้างติดปากฝรั่งนะครับ It's kind of
Kinda มันคำว่าแบบ like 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 ที่พูดกันบ่อยๆ
used often นะฮะ like นะ
ใช่ไหม คะ
kinda kinda kinda
ถ้ามีคนมาบอกว่า I kinda love you ควรดีใจหรือเสียใจคะ
ฮะ ก็อันนี้คือเหมือนกับว่าคนนั้นไม่มีความมั่นใจนะฮะ
งั้นก็ควรเสียใจ
ไม่ จะเสียใจนิดนึงนะฮะ ที่เขาเอ่อเป็นป๊อตนะฮะเขาป๊อตนะฮะ
อ่า ไม่รู้ว่ารักหรือเปล่า โอ้โห
ใช่ เขาต้องบอก
I kinda love you
I love you ตัดคำว่า kind of ออกไปนะฮะ
Be a man
ก็รักคุณนิดนึงนะฮะ นิดนึงทำไมรักนิดนึงฮะ เอามากกว่านี้ I love you เต็มที่ I love you หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ก็เล่นใหญ่เล่นใหญ่ไปนิดนึงแต่ไม่มีใครอ่านว่า
อะไรเงี้ยใช่
kinda แน่นอน
Kinda ไม่มี kinda I kinda like you what
อื ม ฮะ
kinda ฟังดูเหมือน kindergarten kinder kindergarten นะฮะใช่
เป็นอะไรเออหรือเป็นอะไรกับ Kindle Kindle
ห รือ Kindle ที่เป็นแอปพลิเคชันนะฮะ
เพราะฉะนั้นเป็น kinda นะคะ แล้วก็อาจารย์นำก็บอกที่มาแล้วนะคะ ว่ามันย่อมาจากคำไหนนะคะ นั่นก็คือวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องแล้วก็การใช้คำว่า kinda ค่ะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมานะคะว่าอยากจะให้ช่วยสอนคำถามแล้วก็คำตอบที่ใช้เวลาผ่านตมให้หน่อยค่ะ จะไปเที่ยวต่างประเทศเป็นครั้งแรกกลัวจะถูกถามภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยจะดี
อืมก็แน่นอนนะครับ เรากลัวจะถามเป็นภาษาอังกฤษไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ไม่ได้ถามเป็นไทยหรอกนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับ
คุณอย่ากวนสิคะเขายิ่งกำลังกังวลอยู่
<laughs> ไม่ได้กลัวนะ แต่เจ้าหน้าที่ที่ตมเขาพูดพูดไทยไม่ได้นะฮะต้องเป็นเป็นอังกฤษนะฮะยังไงก็เอ่อน่าจะถามว่าจะมาอยู่กี่วันหรือว่านานแค่ไหนนะครับ
อ่า
จะเป็น how many days are you planning to be in the U S?
ค่ะ